สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาดักหนูนะครับผม มื้อนี้เฮาสิใส่เป็น กับเหล็กนะครับผม กับเหล็กสิบหลังแล้วก็ นี่เป็นเหยื่อ เหยื่อที่ผมเตรียมมาครับสูตรพิเศษนะครับผม หัวอาหารไก่ หัวอาหารไก่หน่อยนี่ ลองเบิ่งครับว่าหนูสิเข้าบ่ ก็นี่ครับผม หมายปลา เลาะนี่แหละพี่น้องเบิ่งกันครับผม ว่าสิมีหนูบ่ ปกติหม่องนี้ มันสิมีหนูนะครับผม มื้อนี้เฮามาจัดด้วย กับเหล็กแล้วก็เหยื่อ หัวอาหารไก่หน่อยนะครับผมไปครับผม ไปใส่หนูไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งได้ พี่น้องเบิ่งห้อยหางมัน โอ้ย หางหลาดฟาดเลยนะครับผม ห้อยหางแล้วก็โอ้นี่มีขี่น้ำ นี่ครับผม ขี่น้ำ หูมันอยู่ทั้งลุมครับ นะหูมัน เบิ่งครับเบิ่งห้อยหาง หางแบบว่า เป็นทางเลยนะ โอ้โหนะ ห้อยหางเพิ่น เท้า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  ออกมานี่ นี่ โอ้ ธรรมดาเด้พี่น้อง นี่นี่นี่ขี่ขี่นี่ก็ขี่นะพี่น้องนะ นี่ขับขี่มัน ขี่ยังใหม่ๆอยู่เด้นี่ ขี่ยังใหม่ๆอยู่ ออกไปใส่เนี่ยล่ะ โอ้ดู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  พี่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 น้อง ออกมาพี่น้ำเด้ โอ้ เอาวางกับดักมันครับ แต่ว่ามีกลิ่นอยู่เด้พี่น้องกลิ่นแบบลั่นจวนใจอยู่เด้ เรียบร้อยครับ นี่ก็สวยครับ เหอะใหม่เลย เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังครับ ยังมีหลายพี่น้อง เขานาแรงแล้วไม่มีหลายแท่น นี่ครับผม จัดไป ทางมันเลียนไปเลียนมานี่พี่น้อง นี่ครับผม ทางมันเลียนหมดน้ำมันนี่ เรียบร้อยครับ มองนี่ก็สวยจังพี่น้องมองมันขวด มันขวด จัดนี่เลยมองเป็นเลนเนี่ย นี่มองเป็นเลนน้ำ แจมแจมครับแจมแจมเลย พี่น้อง นะ โอ้เป็นเหรียญ เหรียญนะมึงสินะ นี่ครับผม เหรียญจนเปลี่ยนนะ นะ จัดไว้นี่หลังหนึ่งครับ เหรียญจนเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ๋ย อึ๊บ วางไว้ทางเป็นเหรียญนี่แหละเรียบร้อยครับ พี่น้องครับ โอ้โห มีห้อยหางนะครับ ห้อยหาง เดี๋ยวจัดไว้นี่หลังหนึ่งครับ เนี่ยมันขวด เป็นทางเลย มาวันนี้สวยๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับจึงถามมาลุ่นมาเบิ่งผลงานกันครับผม ว่าสิแจ๋วบอครับ ไม้แบบนี้ ไม้สวยๆเลย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม มาครับมาเบิ่ง ไอ้ กับเหล็กเฮากันครับพี่น้องใส่ไว้หมู่บ้าน บ่เข้าล่ะพี่น้อง ยังมีห้อยจ่อกินเหยื่ออยู่เด้ ห้อยจ่อกินเหยื่ออยู่ครับ แต่ว่าบ่บ่ไอ้นี่บ่ถือ จอกินเหยื่ออยู่แต่ไม่ถือ โอ้หลังถือพี่น้อง โอ้โห หลังนี้ถือ โอ้โห โอ้โห นี่ครับผม แต้มโอ้แต้มใหญ่เลยครับ แต้มสวยเลย อืม เอฟเอฟเลยครับ โอ้ เต็มเต็มครับผม เต็มเต็ม ถืออีกบ่ล่ะ ลังบ่ถือพี่น้อง นี่บ่เข้าเด้อพี่น้อง ตัวเดียวนี่บ่ ห้องคือจังหลายอยู่ ก็บ่เข้านะพี่น้องนะ นี่ก็เงียบครับ เครือใหม่หลาย เฮ้ยหลังนี้ก็เงียบนะครับผม เนี่ยผมนี่ก็เงียบ ใส่ในนี่ เข่าหลังเดียวด้วยนะ นี่บ่เข่าเลย อันนี้ก็ไม่เข้าไป นี่ก็บ่เข่า หลังในพุ่นก็บ่เข่านะ เงียบจึ๊บเลย นะครับ มันก็บ่เข้านะพี่น้อง มันกัดไอ้เขาเอิ้นหยัง กัดกินเหยื่ออยู่เด้ กัดกินเหยื่ออยู่พี่น้องแต่ว่า บ่ถือ จ่อกินเนี่ย นี่ครับผมสรุปผลงานนะครับพี่น้อง หนูตัวหนึ่งครับ หนึ่งตัว ครับผมก็สรุปได้หนูหนึ่งตัวนะครับผม หนูหนึ่งตัวกับตัวใหญ่เติบอยู่ ใส่ไว้สิบหลัง ก็ นี่ครับผมหาพออยู่พอกินอยู่ครับเป็นพอไม้เป็นวิธีแบบบ้านๆเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ก็มื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับผม ก็คลิปต่อไปสิมีหยังก็ทารุณทาเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ